สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงการงานการเงินคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรก7ดาบนะคะ ใบที่2 The Empress นะคะ The Moon สี่ไม้นะคะ The Lover ก็มาเริ่มจากเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องงานนะคะ เดือนนี้ก็คิดว่างานน่าจะสบายสบายอยู่นะ ได้ Empress นะคะ คืออาจจะทำงานสบายนะ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แล้วก็งานก็มั่นคงด้วยนะ ได้สี่ไม้นะคะ การงานก็มั่นคงอยู่นะคะ เดือนนี้ แล้วก็ส่วน Lover อันนี้ก็ อาจจะบางคนก็อาจจะได้ทำงานที่เราชอบก็ได้นะ เป็นงานที่เราชอบที่เรารัก อาจจะได้ทำงานแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็เกี่ยวกับหุ้นส่วนก็ได้นะคะ อาจจะหุ้นกันทำธุรกิจ หุ้นกันค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ Lover นะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังของเดือนนี้เลยนะ เรื่องงานก็คือ7ดาบอันนี้นะคะ 7ดาบกับ The Moon นะคะ อันนี้ 7ดาบกับ The Moon นะคะ ก็คือให้ระวังเรื่องจะโดน เอาเปรียบเรื่องงาน โดนใส่ร้าย โดนหักหลังนะคะ เรื่องงานนะ 7ดาบนะคะ ส่วน The Moon ก็ จะโดนเหมือนโดน อาจจะโดนเพื่อนร่วมงานนินทาว่าร้ายก็ได้ หรือโดนใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่า7ดาบกับ The Moon เนี่ยความหมายก็คล้ายๆกันนะ ก็ระวังให้โดนจะระวังจะโดนเรื่องพวกนี้นะคะ ส่วนเรื่องเงินก็ การเงินก็น่าจะดีอยู่นะคะ เดือนนี้เพราะสี่ไม้นะก็คือยังมั่นคงอยู่นะคะ เรื่องการเงิน แล้วก็ยังหาเงินได้สบายๆอยู่ Empress ก็อาจจะแบบหาเงินได้เรื่อยๆ แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ เดือนนี้ ส่วนที่ต้องระวังก็คือ7ดาบเหมือนเดิมกับ The Moon นะคะ อันนี้ ก็ให้ระวังจะโดนเอาเปรียบก็ได้นะคะ โดนเอาเปรียบเรื่องเงิน โดนโกงเงิน โดนหลอกเงินนะคะ อันนี้โดนโกง โดนหลอก โดนเอาเปรียบเรื่องเงินนะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ